สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ด่วนอันโทนีฮัดสันเรียกสองแข้งดังแทนธีรศิลป์อนันต์ การเคลื่อนไหวทีมชาติไทยของเรานะครับภายใต้การคุมทีมของ แอนโทนีฮัดสันก่อนลงสนามพบกับทีมชาติสิงคโปร์และทีมชาติศรีลังกาในศึกฟุตบอลเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือก ล่าสุดมีการปรับทัพเพิ่มเติมนะครับหลังนักเตะตัวหลักถอนตัวเพราะอาการบาดเจ็บ ก่อนหน้านี้สุพรรณทองสงนะครับกองหลังจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดถอนตัวจากทีมชาติเนื่องจากการบาดเจ็บกล้ามเนื้อโดยฮัดสันเรียก ชินภัทรลีเอากองหลังจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ามาแทนที่ ล่าสุดมีการถอนตัวเพิ่มอีก2รายได้แก่ธีรศิลป์แดงดากองหน้าจากบีจีปทุมยูไนเต็ดและอนันต์ยอดสังวานแนวรุกจากลำพูนวอริเออร์ ที่มีการบาดเจ็บไม่สามารถลงช่วยทีมชาติไทยได้ในเดือนนี้ อันโทนีฮัดสันตัดสินใจเรียกปรเมศอาจวิไลจากเมืองทองยูไนเต็ดและอีคลาสสันหลนจากพีทีประจวบ โดยเฉพาะอีคลาสสันหลนนะครับนับเป็นการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกและจากการทำผลงานที่ยอดเยี่ยมกับทีมชาติไทยชุดU23 ปีในศึกเอเชียคัพ 2026 รอบคัดเลือกที่ผ่านมา สำหรับทีมชาติไทยนะครับจะลงอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 13 พฤศจิกายน ที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งก่อนบุกเยือนทีมชาติสิงคโปร์ที่กรุงโคลัมโบวันที่ 18 พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทย 17.15 น.ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทั้ง 2 นัดนะครับก็ต้องบอกว่าธีรศิลป์อุตส่าห์ติดแล้วนะครับดันมาเจ็บนะฮะน่าเสียดายจริงๆส่วนปรเมศอาจวิไลนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนสมน้ำสมเนื้อนะครับเพราะฟอร์มกำลังดีส่วนอีคลาสสันหลนจากพีทีประจวบนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการติดทีมชาติไทยครั้งแรกในยุคของแอนโทนีฮัดสันนะครับเดี๋ยวเรามารอดูฟอร์มกันว่าจะได้มีโอกาสลงสนามหรือไม่ ด่วนโจฮาลาโพสต์เปิดโฉมว่าที่กองหน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยคนต่อไป โจฮาลานะครับสรายุทธชัยคำดียอดตำนานกองหน้าทีมชาติไทยได้โพสต์ข้อความเปิดโฉมว่าที่กองหน้าที่จะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยคนต่อไปต่อจากธีรศิลป์ โดยโจฮาลานะครับได้ระบุว่าเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ด ยอดดาวยิงจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือว่าที่กองหน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยคนต่อไป โดยสุภชัยใจเด็ดเพิ่งสร้างผลงานกระหึ่มเอเชีย ด้วยการกดประตูใส่เซี่ยงไฮ้พอร์ต FC ทีมยักษ์ใหญ่ท็อปอันดับที่ 1 จากประเทศจีนในการแข่งขัน AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทนัดล่าสุดที่ผ่านมา เป็นประตูแรกในประวัติศาสตร์ของสุภชัยในการแข่งขันระดับทวีป โดยเจ้าฮาลานะครับสรายุทธชัยคำดีโพสต์ข้อความระบุว่ากราฟฟุตบอลของอาร์มสุดๆว่าที่กองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยคนต่อไป สะเทือนวงการลูกหนังไทยนะครับมดดำอ้ำพัชราภามาดามฟินมอบเงินอัดฉีดก้อนใหญ่ให้กับ2ทีมหมอนทองวิทยาอบจ.ชัยนาทซึ่งสร้างประวัติศาสตร์บอล7สี สะเทือนวงการลูกหนังไทยจริงๆนะครับเมื่อมดดำอ้ำพัชราภาและมาดามฟิน มอบเงินอัดฉีดก้อนใหญ่ให้กับ2ทีมหมอนทองวิทยา และอบจ.ชัยนาทสร้างประวัติศาสตร์บอล7สี คนหลงหลังหมอนทองวิทยาภายใต้การนำทีมของอาจารย์สกุลเกลี้ยงประเสริฐนำทัพโดยวิเตย่าบางน้ำเปรี้ยวหรือเตวรากรช่างเขียนดีพร้อมด้วยอบจ.ชัยนาททีมแชมป์ในปีนี้ สร้างปรากฏการณ์เขย่าวงการลูกหนังไทย ทำกระแสแฟนบอลไทยสุดฟีเวอร์ที่สนามศุภชลาศัยชนิดที่ว่าสนามแตกคนดูทะลักเข้าไปชมเกมล้นสนาม เรียกได้ว่าเป็นภาพแห่งพลังใจและความร่วมมือสุดอบอุ่นระหว่างวงการบันเทิงและการศึกษาเมื่อทรายมาดามฟินหรือนรีชีวาสุทธิสินนักธุรกิจหญิงคนเก่ง ร่วมกับซูเปอร์สตาร์ตัวแม่อย่างอ้ำพัชราภาชัยเชื้อและพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาต้นเจริญ ผนึกกำลังร่วมกันสนับสนุนทีมฟุตบอลโรงเรียนหมอนทองวิทยาจังหวัดนครนายกในการแข่งขันฟุตบอลแชมป์กีฬา7สีโดยทั้ง3ได้มอบกำลังใจและสนับสนุนเงินจำนวน 350,000 บาทให้กับทีมฟุตบอลโรงเรียนหมอนทองวิทยา จังหวัดฉะเชิงเทรานอกจากนี้มาดามฟินยังได้ให้การสนับสนุนทีมชัยนาทเพิ่มเติมอีกด้วย 350,000 บาทรวมยอดการสนับสนุนทั้งสองทีมไปเป็น 700,000 บาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เยาวชนไทยที่มุ่งมั่นและตั้งใจเดินตามความฝันบนเส้นทางกีฬาฟุตบอล ทรายมาดามฟินกล่าวว่าทางเราขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมในการแข่งขันวันนี้ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเด็กๆที่มีความฝันและอยากเห็นพวกเขาเติบโตไปเป็นนักกีฬาที่เก่งและมีคุณภาพทั้งยังได้แรงใจจากพี่อ้ำและพี่มดดำที่มาร่วมเป็นกำลังใจกันด้วยถือว่าเป็นภาพที่สวยงามการแข่งขันฟุตบอลแชมป์กีฬา7สี ถือว่าเป็นรายการฟุตบอลเยาวชนระดับประเทศที่จัดโดยสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 HD ซึ่งเปิดให้โอกาสเยาวชนทั่วประเทศไทยได้แสดงศักยภาพด้านกีฬาพร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่งานนี้เรียกได้ว่าทีมหมอนทองวิทยาและทีมอบจ.ชัยนาทได้รับกำลังใจเต็มร้อยจากพลังแห่งวงการบันเทิงไทยพร้อมก้าวสู่กำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตนะครับ ก็ขอบคุณแทนสำหรับน้องๆด้วยนะฮะ สุดยอดจริงๆ บอลหญิงเกาหลีเหนือปิดประเทศแต่คว้า3แชมป์โลก2แชมป์ทวีป ปิดประเทศแต่ผงาดโลก ประกาศสดานะครับ U17 ปีหญิงเกาหลีเหนือผงาดแชมป์โลกปี 2025 สร้างสถิติคว้าแชมป์โลกสูงสุดครองเจ้า U17 โลก สุดยอดความสำเร็จของวงการฟุตบอลหญิง ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติเกาหลีเหนือรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าแชมป์โลก 2005 ที่ประเทศเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพได้สำเร็จนะครับ นี่ไม่ใช่แค่แชมป์สมัยที่ 4 เท่านั้น แต่ยังทำให้เกาหลีเหนือกลายเป็นชาติที่คว้าแชมป์โลกในรุ่นนี้ได้มากที่สุดตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันขึ้นในปี 2008 พวกเขายังทำสถิติเป็นแชมป์โลก 2 สมัยติดต่อกันอีกด้วย เส้นทางสู่แชมป์ที่ไร้พ่ายทีมชาติเกาหลีเหนือ U17 ปีหญิงโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมตลอดทัวร์นาเมนต์แมตช์ด้วยผลงานที่ไร้พ่ายตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงชนะเลิศโดยชนะในรอบชิงชนะเลิศที่เอาชนะคู่ปรับอย่างเนเธอร์แลนด์ไปอย่างขาดลอย 3-0 สรุปผลงาน U17 ปีหญิงทีมชาติเกาหลีเหนือในฟุตบอลโลก 2005 รอบแรกชนะเม็กซิโก 2-0 ชนะแคเมรูน 2-1 ชนะเนเธอร์แลนด์ 5-0 รอบ 16 ทีมสุดท้ายชนะโมร็อกโก 6-1 รอบก่อนรองชนะเลิศชนะญี่ปุ่น 5-1 รอบรองชนะเลิศชนะบราซิล 2-0 รอบชิงชนะเลิศชนะเนเธอร์แลนด์ 3-0 ทำเนียบแชมป์เกาหลีเหนือยืนหนึ่ง การคว้าแชมป์โลกในครั้งนี้นะครับทำให้เกาหลีเหนือสร้างสถิติเป็นเจ้าของทำเนียบแชมป์โลกU17 ปีหญิงมากที่สุดในโลก เกาหลีเหนือแชมป์ 4 สมัยปี 2008 2016 2024 2025 สเปน 2 สมัยปี 2018 ปี 2022 เกาหลีใต้ 1 สมัยปี 2010 ฝรั่งเศส 1 สมัยปี 2012 และญี่ปุ่น 1 สมัยปี 2014 นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ